สวัสดีครับเป็นบอกแคนแฟนลำเพลินครับนี่ครับผม เนี่ยครับพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจบอสนะครับ เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับผม ทั้งบอสทั้งผู้จัดนะครับผมและศิลปินกะ นี่พี่น้องโอ้ ยอดครับ คนแน่นขนาดเลยครับผมตอนนี้ดูว่าร้านจะแตกไหม คิดว่าครับนี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ โอ้ คนเริ่มแน่นทางเดินแล้วครับ ให้บรรยากาศบรรยายนะครับนี่ บอสเราสุดยอดนะครับ ไป ไปพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปท้ายบอสข้างในกันนะครับผม สุดยอดครับนี่ ด้วยความ นะ นี่ เนี่ยครับพี่น้องเบิ้งครับบรรยากาศพี่น้องมาให้กำลังใจ ถ้าเบิ้งพ้นครับทางถ้าเบิ้งพ้นข้างในพี่น้อง โอเคครับ ไป เนี่ยพี่น้อง ฝากฝากดันนะครับฝากดันให้ถึงพันได้เด้อพี่น้อง นี่ครับเบิ้งบรรยากาศนะครับตอนนี้ ครับพี่น้องไป สุดยอดแล้วครับพี่น้องนี่แหละครับผม บัตรหน้างานราคาสองร้อยบาทนะครับผม พอดูงานกับแมนครับผม สุดยอดเลยครับบอกเลย บ่ธรรมดาเบื้องบรรยากาศในงานครับคนเนี่ย ผมมาประจำกว่า สามพัน คนครับผมตอนนี้ สดๆตอนนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับ สามพัน คนครับผู้ใดที่ยัง ไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ที่ออกมาจากบ้านเด้อมาได้พี่น้อง คนหลายแล้วครับผม
อาก้ากีผาแต้มขอเสียงคนอุบลมาแล้ว
นะครับพี่น้องให้พี่น้องเบื้องบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ คน หลายครับคนหลายบอกเลยว่าเมื่อนี้คนหลายแห่งครับ เมื่อนี้คนหลายครับ คนมาให้กำลังใจบอส ยังล้นหลามนะพี่น้องสุดยอดครับ ว่าอย่าง
คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ใครว่าสิหักนำภาพเขียนสีปลคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็น ท่า ยืนขอภาพผิวดินผาแสงยิ้มยามเย็นเห็นแววเจ้าเหมือนเจ้าอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม่ของแท้เอ้ยเอาแค่ปานกันเรื่องลาคนปัญหาน้ำตาได้หลังมีความยงมาสมยอม หาแท้ ตาวันแดงหัวรักวันใหม่ ผ้าแต้มสดใส มองไกล งามตามีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักไทยให้รู้บ่เป็นทา ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มมา ก็ไม่ว่า ง่ายแท้นอใจหายหมดความหมายคือหมอกถึงแสงความหักอ่อนแอมันลาลอยข้างใจ ภาพแค่สีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งคือห้องกันแล้วไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว
คนหลายครับพี่น้องคนหลายครับตอนนี้
พี่น้องจ้า เลิกตาตั้งหัวใจ เลิกตาตั้งหัวใจโอกาสความคิดถึงกันในข้าวไปอยู่เรื่องของมันปล่อยเจ้าเจ้าแล้วยออยู่ใส่กันคนยังให้ต้องรู้รู้สึกหัวเจ้าที่ว่าชอบอายใจดำฉันขับลงได้ คนเห็นภาพบาดใจเจ็บหลาย